ซื้อรถอะไรดีล่ะ ที่ค่างวดก็ถูก ราคาก็ไม่แพง แถมได้ออปชั่นแบบแน่น ๆ อย่าไปซื้อ MG มันไม่ดี แต่รู้ไหมว่าราคามันดีมาก บอกเลยว่าคันนี้ปี 2019 สีแดงสดๆ เปิดสลูปไปถึงนู่นประตูที่ 5 มาดูออปชั่นภายในกัน เบาะหนังสีน้ำตาลตัดสีดำยังกับรถยุโรปพวงมาลัย multifunction ระบบสั่งการด้วยเสียงออปชั่นแบบเต็ม และดูห้องโดยสารจ้า นี่จ้า ห้องโดยสารบอกเลยว่าเทียบเทียบเท่ายุโรปไปเลย และที่สำคัญนะคะ ราคาแบบดีมาก ลงไปเลยอุ้มขายลดไปเลยหนักๆ เอาไปเลย ซื้อรถกับอุ้มที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ฟังกับสรรพคุณก่อนนะ ไม่มีรถชนหนัก ไม่มีรถน้ำท่วมพลิกคว่ำไฟไหม้ได้รับการตรวจ Good Inspection แล้ว และที่สำคัญจ้า ราคาอยู่ที่ 349,000 บาท ค่างวด 6,000 อะ เอาอะไรมาเทียบปี 19 นะ ออปชั่นในขนาดนี้ต้องรีบจิ้มแล้วหรือเปล่า ใครที่เล็ง MG อยู่รีบทักเลยนะ คันสุดท้ายแล้วนะช้าหมดอด